ในขณะนี้เขายกมือซ้ายขึ้นแล้วกดลงบนมือขวาของเขาลูกบอลแสงสีม่วงดำถูกส่งจากมือซ้ายของเขาไปยังแส้แห่งความตายซึ่งเขาถือไว้ในมือขวาของเขาวิญญาณแค้นดูเหมือนจะสงบลงและกลิ่นไอแห่งความตายที่น่ากลัวก็พุ่งใส่เป้ยเป้ยเหมือนกับคลื่นยักษ์การแสดงออกบนใบหน้าของเป้ยเป้ยเปลี่ยนไปเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ารัศมีแห่งความตายที่พุ่งมาหาเขาจะทำให้แส้แห่งความตายหลุดพ้นจากการจับกุมของเขาเขาถอยหลังหนึ่งก้าวและปล่อยมันออกไปเขาผลักฝ่ามือออกไปและปล่อยมันออกไป4 ครั้งด้วยกลิ่นไอแห่งความตายสีม่วงดำที่พุ่งเข้ามาหาเขาสายฟ้าคำรามรอบตัวเขาสายฟ้าสีทองที่มีความกว้าง1 เมตรระเบิดกลางอากาศการระเบิดของสายฟ้าทุกครั้งจะทำลายออร่าสีม่วงดำกลุ่มใหญ่อย่างไรก็ตามมันยังคงพุ่งชนเขาบางส่วนตกลงบนพื้นทันใดนั้นโลหะบนพื้นก็สลายตัวอย่างเงียบๆนอกจากนี้ออร่าสีม่วงดำไม่เพียงแต่จะกลืนกินโลหะที่อยู่บนพื้นแต่ยังทำให้เกิดหลุมในหินด้านล่างหลังจากที่พวกมันทำกับโลหะหลุมเล็กๆมากมายที่มองไม่เห็นความลึกเริ่มปรากฏขึ้นลักษณะที่หนาแน่นของพวกมันทำให้ทุกคนรู้สึกไม่สบายใจความตายเหี่ยวเฉาหวังเสี่ยวเลยทักษะวิญญาณที่6นี่เป็นทักษะที่ทรงพลังที่สุดของเขาเช่นกันอย่างไรก็ตามก่อนที่การแตกหักของจักรพรรดิมังกรปีศาจทั้งแส้แห่งความตายและแส้แห่งความตายจะไม่มีโอกาสชนะและพวกมันทั้งคู่ก็ถูกทำลายด้วยความสามารถในการทำลายปีศาจอันทรงพลังของมันหลังจากที่ใช้วิชาสุดท้ายของจักรพรรดิมังกรทลายอสูรแล้วเสียงระเบิดก็ดังขึ้นในอากาศแส้แห่งความตาย1 ใน 3 ส่วนแตกเป็นเสี่ยงๆและพลังที่เหลือของแส้แห่งความตายก็สลายไปอย่างสมบูรณ์บนแท่นหลักราชครูผู้ลึกลับถ้าชายคนนี้ไม่ตายเขาจะกลายเป็นมู่เอินอีกคนในอีกไม่กี่สิบปีสวีเทียนหลันไม่ได้พูดอะไรเขาจ้องมองไปที่สนามประลองแทนฝ่ามือที่ทรงพลังของเป้ยเป้ยสามารถบังคับให้แม้แต่เจ้าวิญญาณชั่วร้ายถอยหลังได้ในการโจมตีแต่ละครั้งพวกมันทรงพลังจริงๆผู้ชมที่ชมการแข่งขันส่งเสียงเชียร์เป้ยเป้ยอย่างไม่ลดละในสายตาของพวกเขาหวังเสี่ยวเหลยโครงกระดูกนั้นน่ากลัวเกินไปพวกเขาต้องการให้เป้ยเป้ยสังหารเขาอย่างรวดเร็วเหมือนกับที่เขาทำกับจี้หลี่หลังจากการปะทะของพวกเขาสะท้อนอยู่ในอากาศไฟที่เต้นอยู่ในเบ้าตาของหวังเสี่ยวเหลยหลีลงเล็กน้อยอย่างไรก็ตามเป้ยเป้ยก็ถอยหลังไป 2-3 ก้าวเช่นกันทั้งสองฝ่ายต่างสั่นสะเทือนจากการปะทะกันอย่างเห็นได้ชัดภาพมังกรศักดิ์สิทธิ์อวตารปรากฏขึ้นด้านหลังเป้ยเป้ยเขาเงยหน้าขึ้นและปล่อยเสียงคำรามเหมือนมังกรจากนั้นเขาก็พุ่งไปหาหวังเสี่ยวเหลยอีกครั้งกรงเล็บปรากฏขึ้นบนพื้นอีกครั้งอย่างไรก็ตามพวกมันไม่สามารถหยุดเป้ยเป้ยที่อยู่ในสถานะมังกรศักดิ์สิทธิ์ธาตุแสงได้ทุกทีที่เป้ยเป้ยเดินผ่านไปกระดูกจะแตกสลายไม่มีทางที่กระดูกจะหยุดเขาได้ไฟวิญญาณที่เต้นอยู่ในดวงตาของหวังเสี่ยวเหลยดูตกใจ แม้ว่าพวกเขาจะดูเหมือนจะสูสีกันในตอนนี้ แต่เขาก็ไม่สามารถเพิ่มระยะห่างระหว่างเป้ยเป้ยกับตัวเขาเองได้ เขายังไม่สามารถเอาชนะเป้ยเป้ยด้วยทักษะวิญญาณหลักสองอย่างของเขาได้ เขารู้ว่าตอนนี้เขาเสียเปรียบ ความหวังเดียวของเขาคือเป้ยเป้ยไม่สามารถรักษาสภาพระเบิดได้นาน หวังเสี่ยวเหลยเชี่ยวชาญการโจมตีระยะไกล อย่างไรก็ตาม ความเร็วเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเขา มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะขยายระยะทางด้วยความเร็ว สิ่งเดียวที่เขาทำได้ คือโจมตีคู่ต่อสู้อย่างไม่หยุด เพื่อขัดขวางเขา เขาคว้าอากาศด้วยมือขวา และวงแหวนวิญญาณที่3ของเขาก็เปล่งประกายขึ้นมา ฟองอากาศสีม่วงเข้มปรากฏขึ้นกลางอากาศและห่อหุ้มร่างกายของเขาเอาไว้ จากนั้นเขาก็ยื่นโครงกระดูกแขนซ้ายและขวาออกไป ลวดลายสีม่วงดำบนร่างสว่างขึ้น ทันทีที่เขายื่นแขนออกมา วงแหวนวิญญาณวงที่4ของเขาก็เริ่มเปล่งประกาย แสงสีม่วงดำเริ่มซึมออกมาจากเท้าของเขา นี่คือทักษะวิญญาณทักษะที่3ของเขา การป้องกันความตาย และทักษะวิญญาณทักษะที่4ของเขา ทะเลวิญญาณแห่งความตาย นี่คือการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดของหวังเสี่ยวเหลย เขาได้รับการเสริมพลังโดยทะเลวิญญาณแห่งความตาย ปกติเขาจะปล่อยทักษะวิญญาณที่5และ6 แต่ทว่าเนื่องจากการโจมตีของเป้ยเป้ยนั้นเร็วเกินไป จึงไม่มีทางที่เขาจะปล่อยทะเลวิญญาณแห่งความตายได้ทัน ทะเลวิญญาณแห่งความตาย เป็นเหมือนความสามารถประเภทพื้นที่ มันมีรัศมีเพียง5เมตร เมื่อมันถูกปลดปล่อย ทะเลวิญญาณแห่งความตายจะไม่เคลื่อนไหวไปกับหวังเสี่ยวเหลย การโจมตีทั้งหมดที่เขาปล่อยออกมา หลังจากนั้นจะเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้น นอกจากนี้มันยังหล่อเลี้ยงวิญญาณที่ล้างแค้นมอบความแข็งแกร่งใหม่ให้กับพวกมัน คนที่ถูกเลือกให้เป็นตัวแทนของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จะไม่มีความสามารถที่น่าอัศจรรย์ได้อย่างไร เมื่อเปยเปยอยู่ห่างจากเขาไม่ถึง 20 เมตร เขายกมือขวาขึ้นและฟันไปที่หวังเสี่ยวเหลยด้วยกรงเล็บมังกรอัศนีบาท อย่างไรก็ตาม ในขณะที่กรงเล็บมังกรอัศนีบาทสีทองเข้าสู่เขตของทะเลมรณะ มันก็เริ่มเปลี่ยนไป แสงสีดำอมม่วงกระพริบและเต้นเป็นจังหวะ กรงเล็บมังกรอัศนีบาทสีทองถูกปกคลุมไปด้วยชั้นของแสงสีม่วงดำ แม้ว่าความสามารถในการทำลายปีศาจของมันจะสามารถต้านทานแสงสีม่วงดำได้ แต่มันก็สลายไปอย่างสมบูรณ์ เมื่อมันไปถึงก่อป้องกันความตาย สิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงเส้นแสงสีม่วงดำที่ตกลงมาบนก่อป้องกันแห่งความตายของหวังเสี่ยวเหลยอย่างไร้ประโยชน์ หวังเสี่ยวเหลยกุมมือขึ้นและลง ในขณะนี้เขาไม่สนใจเกี่ยวกับการสูญเสียพลังวิญญาณของเขาอีกต่อไป ชั้นของน้ำแข็งปีศาจพุ่งออกมาจากทะเลจิตวิญญาณแห่งความตายของเขาราวกับคลื่นสึนามิ พวกมันพุ่งชนเป้ยเป้ย เป้ยเป้ยพ่นลมหายใจอย่างเย็นชา และวงแหวนวิญญาณที่3ของเขาก็เริ่มส่องแสง มันคืออัศนีพิโรธ ประกายไฟฟ้าสีทองขนาดใหญ่ห่อหุ้มร่างกายของเขาเอาไว้ ในเวลาเดียวกันเท้าซ้ายของเขาก็แตะพื้น จากนั้นก็พุ่งตรงไปยังทะเลวิญญาณแห่งความตายราวกับลูกธนูโดยไม่ลังเล แม้ทะเลจิตวิญญาณแห่งความตายจะมีรัศมีเพียง5 เมตร หวังเสี่ยวเหลยก็ถอยไปอีกฝั่งแล้ว วินาทีที่เป้ยเป้ยลงไปในทะเลแห่งความตาย เขาสัมผัสได้ว่าร่างกายของเขาเย็นเฉียบ วิญญาณแค้นร้องคร่ำครวญซึ่งทำให้จิตใจของเขารู้สึกไม่มั่นคง ราวกับกำลังจะหลุดออกจากร่างกาย วิญญาณน้ำแข็งปีศาจยังคงโจมตีร่างกายของเขา พยายามแช่แข็งทั้งร่างกาย และจิตใจของเขา ความเร็วของเป้ยเป้ยช้าลงอย่างเห็นได้ชัด สายฟ้ารอบตัวเขาต่อสู้กับวิญญาณน้ำแข็งปีศาจ แต่ตอนนี้ทุกย่างก้าวของเขาเริ่มยากลำบาก หวังเสี่ยวเหลยหัวเราะ เสียงหัวเราะของเขาเยือกเย็นราวกับเสียงร้องของอีกา เจ้าโง่ ความผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงของเจ้า คือการมาอยู่ในทะเลวิญญาณแห่งความตายของข้า ถึงเวลาสนุกกับการล่วงโรยของความตาย ในทะเลวิญญาณความตายแล้ว ขณะพูด เขายกมือขึ้น บ่อน้ำพุสีม่วงดำที่มีศูนย์กลางอยู่รอบตัว เริ่มซึมซับไปทั่วทุกมุมของทะเลมรณะกลิ่นอายแห่งความตายอันน่าสะพรึงกลัว ก็พุ่งตรงไปยังเป้ยเป้ยอย่างบ้าคลั่ง ครั้งหนึ่ง หวังเสี่ยวเหลยได้ใช้กระบวนท่านี้เพื่อสังหารปราชญ์วิญญาณสองคนพร้อมกัน จากนั้นเขาก็เปลี่ยนพวกมันเป็นวิญญาณล้างแค้นเพื่อแส้แห่งความตายของเขา เขาคาดหวังถึงช่วงเวลาที่เขาจะทำแบบเดียวกันกับเป้ยเป้ย แสงและวิญญาณทำลายปีศาจของเขาจะส่งผลต่อแส้แห่งความตายของเขาอย่างไร หลังจากที่เขาปราบเป้ยเป้ยแส้แห่งความตายของเขาจะกลายเป็นอย่างไร บางทีมันอาจจะไม่กลัวการโจมตีแบบแสงอีกต่อไป ท้องฟ้ามืดครึ้มในวันนี้เป็นข้อได้เปรียบอย่างมากสำหรับเจ้าวิญญาณชั่วร้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับหวังเสี่ยวเหลย หากมีแดดจ้า ความแข็งแกร่งของการโจมตีของเขาจะลดลงอย่างมาก เขาอาจไม่สามารถแข่งขันได้ด้วยซ้ำ และทีมของเขาจะต้องใช้กำลังสำรอง ในขณะนี้เขาเต็มไปด้วยความมั่นใจ เขาเกือบจะเห็นช่วงเวลาที่เป้ยเป้ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของแส้แห่งความตายของเขา ในฐานะเจ้าแห่งวิญญาณที่ทรงพลัง หวังเสี่ยวเหลยมีความเฉลียวฉลาดมาก เขาสามารถวิเคราะห์ได้อย่างชัดเจน ว่าการโจมตีด้วยวิชาจักรพรรดิมังกรทลายอสูรที่เป้ยเป้ยใช้ก่อนหน้านี้ ไม่สามารถใช้ได้อย่างต่อเนื่อง ทักษะวิญญาณที่หลอมรวมกับพลังวิญญาณจากธรรมดาได้อย่างไร เขาใช้มันไปแล้ว2 ครั้งในการต่อสู้ ถ้าเขาต้องการใช้มันต่อไป เขาจะต้องพักผ่อน โดยไม่จำเป็นต้องกลัวพลังอันน่าสะพรึงกลัวของวิชาจักรพรรดิมังกรทลายอสูร ทักษะวิญญาณที่6ของเขา ความตายเหี่ยวเฉา ซึ่งเสริมความแข็งแกร่งด้วยทักษะวิญญาณที่4ของเขา ทะเลวิญญาณแห่งความตายจึงไม่สามารถต้านทานได้ง่ายๆ หวังเสี่ยวเหลยคิดว่าเขาเกือบจะเห็นความหวาดกลัวในดวงตาของเป้ยเป้ย ไฟวิญญาณในเบ้าตาของเขาเต้นอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม เขาเห็นเป้ยเป้ยหัวเราะอย่างรวดเร็ว เสียงหัวเราะของเขาเย็นชาและเย่อหยิ่ง เป้ยเป้ยที่มักจะมีท่าทีอบอุ่น ตอนนี้ปฏิบัติต่อคู่ต่อสู้อย่างเย่อหยิ่ง ในใจเขามักจะมองว่าตัวเองอยู่เหนือสิ่งอื่นใด นี่คือลักษณะที่แท้จริงของเชื้อสายของราชา หากความกลัวปรากฏขึ้นในใจของเขา เขาจะควบคุมมารราชาของพิภพได้อย่างไร เป้ยเป้ยโน้มตัวลงมองดูเขาราวกับว่าร่างกายของเขาขดตัวในเวลาเดียวกันรัศมีสีดำก็ปรากฏขึ้นและแสงสีทองเข้มก็ส่องออกมาจากร่างกายของเขาด้วยเสียงคำรามที่ชัดเจนและทรงพลังภาพมังกรศักดิ์สิทธิ์รังสีขนาดใหญ่ชนเป้ยเป้ยและพุ่งเข้าสู่ร่างกายของเขาตอนนี้เป้ยเป้ยถูกปกคลุมไปด้วยเกราะสีทองหนาเขาพุ่งออกไปเหมือนสายฟ้าแม้ว่ามังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงจะอยู่ในร่างมนุษย์แต่ในตอนนี้เขาคล้ายกับมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงที่แท้จริงเมื่อมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงตัวนี้พุ่งไปด้านหน้ามันก็เริ่มหมุนอย่างรวดเร็วจากนั้นกลางอากาศมันก็กลายเป็นหัวมังกรขนาดใหญ่มีเพียงหัวมังกรนั่นหมายความว่าเป้ยเป้ยยังไม่ได้ก้าวไปสู่ระดับผู้เชี่ยวชาญวิญญาณ7วงแหวนที่สามารถใช้ร่างวิญญาณยุทธที่แท้จริงได้อย่างไรก็ตามการปรากฏตัวของหัวมังกรนี้เพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้ราชครูลึกลับยืนขึ้นหัวมังกรทองเปลี่ยนไปด้วยพลังมหาศาลมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงระเบิดพลังออกมาจักรพรรดิมังกรสั่นสะเทือนราชครูพูดทีละคำในขณะที่เขาตั้งชื่อเป้ยเป้ยว่าทักษะวิญญาณมังกรแห่งแสงรัศมีสีทองที่รัศมี15เมตรปรากฏขึ้นวงแหวนวิญญาณนั้นล้อมรอบทะเลวิญญาณความตายโดยสมบูรณ์ที่ศูนย์กลางของรัศมีจะเห็นหัวมังกรที่ดูเย่อหยิ่งและใหญ่โตภายในรัศมีนั้นมีมังกรศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากขณะที่พวกมันปรากฏตัวออกมาทะเลวิญญาณแห่งความตายเริ่มช้าลงรัศมีแห่งความตายซึ่งกำลังเพิ่มกำลังก็หยุดลงด้วยเมื่อเทียบกับหวังเสี่ยวเหลยและทักษะวิญญาณที่น่าสะพรึงกลัวของเขาทักษะวิญญาณของเป้ยเป้ยนั้นดูน่าตื่นตาอย่างมากมังกรศักดิ์สิทธิ์อย่างน้อย10ตัวปรากฏขึ้นในรัศมีนั้นในขณะนี้หวังเสี่ยวเหลยก็ค้นพบว่าไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้ตอนนี้ความหวาดกลัวที่อธิบายไม่ได้ปรากฏขึ้นในใจของเขาทะเลวิญญาณแห่งความตายและทะเลวิญญาณความตายหลุดออกมาจากการควบคุมของเขา ทั้งหมดที่เขารู้สึกได้ก็คือจิตวิญญาณของเขาค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นทุกอย่างรอบตัวเขาถูกปกคลุมด้วยแสงสีทองหลังจากมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงที่ดูสมจริงปรากฏตัวขึ้นพวกมันไม่ขยับพวกมันดูเหมือนรูปปั้นที่ลอยอยู่กลางอากาศหัวมังกรที่อยู่ตรงกลางคำรามอีกครั้งราวกับว่ามันได้รับคำสั่งให้โจมตีมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงทั้งหมดปลดปล่อยการโจมตีทำลายล้างร่วมกันพวกมันเปลี่ยนเป็นสายฟ้าสีทองที่ส่องประกายและพุ่งไปรอบๆทะเลวิญญาณแห่งความตายและเหี่ยวเฉาทะเลวิญญาณแห่งความตายถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆทันทีด้วยสายฟ้ารูปมังกรในเวลาเดียวกันพวกมันทั้งหมดพุ่งใส่หวังเสี่ยวเหลยเสียงระเบิดดัง4ครั้งดังขึ้นในลานประลอง3ครั้งและก่อป้องกันความตายของหวังเสี่ยวเหลยก็แตกเป็นเสี่ยงๆเจิ้งจ้านได้ตอบสนองและต้องการที่จะไปช่วยเขาอย่างไรก็ตามรัศมีสีทองบนพื้นก็เริ่มส่องแสงอย่างรุนแรงเสาแสงสีทองสูง30เมตรเริ่มลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าแม้แต่เจิ้งจ้านก็ไม่สามารถเข้าไปได้ในขณะนี้เมื่อเขาสัมผัสเสาทองคำสายฟ้าสีทองก็ล้อมรอบร่างกายของเขาแม้ว่าเขาจะพยายามต้านทานมันด้วยเครื่องมือป้องกันจิตวิญญาณแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะก้าวแม้แต่ก้าวเดียวอาการนี้เกิดขึ้นไม่ถึง2วินาทีไม่นานก็ค่อยๆจางหายไปบนท้องฟ้า เงาของมังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงกระพริบไปมา มังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งแสง12ตัวบินขึ้นไปบนท้องฟ้าจักรพรรดิมังกรแผ่นดินไหวนี่คือทักษะวิญญาณอันทรงพลังที่ราชธินานามพรหมยุทธเทพมังกรมู่เอินสร้างขึ้นมันมีความเชี่ยวชาญในการทำลายปีศาจและหยุดยั้งเจ้าวิญญาณชั่วร้ายเขตแดนจักรพรรดิมังกรสั่นสะเทือนและจักรพรรดิมังกรทลายอสูรเป็นสองกระบวนท่าสังหารที่โดดเด่นของผู้อาวุโสมู่เอินเมื่อหลายปีก่อนไม่มีใครรู้ว่าเขาได้สังหารเจ้าวิญญาณชั่วร้ายไปกี่คนเหล่าเจ้าวิญญาณชั่วร้ายต่างหวาดกลัวพวกเขาในขณะนี้เป็นที่ชัดเจนว่าเป้ยเป้ยใช้วิธีเดียวกันและสืบทอดทักษะของอาจารย์ของเขาร่างของหวังเสี่ยวเหลยหายไปอย่างสมบูรณ์เมื่อเทียบกับจี้หลี่แล้วการหายตัวไปของเขานั้นไร้ร่องรอยยิ่งกว่าไม่มีใครเห็นว่าเขาหายตัวไปได้อย่างไรเสาแสงสีทองยักษ์หายไปซึ่งหมายความว่าเขาเองก็หายไปเช่นกันไม่เหลือร่องรอยของเขาแม้แต่น้อยทั้งลานประลองเงียบลงอีกครั้งเป้ยเป้ยเพิ่งสังหารสุดยอดฝีมือเจ้าแห่งวิญญาณชั่วร้ายระดับจักรพรรดิวิญญาณไป2คนในขณะนี้ไม่มีใครกล้าพูดว่าหวังซิ่วเอ๋อเป็นผู้ควบคุมวิญญาณยุทธมังกรที่ทรงพลังที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้จนกว่าเธอจะเอาชนะเขาได้ก็ไม่มีใครพูดอย่างนั้นอี้เทียนหลงยังคงนิ่งสนิทในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมวิญญาณมังกรและในฐานะที่มีจิตวิญญาณมังกรทลายสายฟ้าตอนนี้เขาจึงได้เข้าใจอย่างแท้จริงถึงความทรงพลังของการโจมตีของเป้ยเป้ยนี่เป็นทักษะวิญญาณที่เหนือกว่าแม้แต่ขอบเขตของปราชญ์วิญญาณทั่วไปเขารู้ว่าเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเป้ยเป้ยอย่างแน่นอนมันยากที่จะพูดแทนหวังซิ่วเอ๋ออย่างมากที่จะพูดสำนักถังมาจากไหนทำไมพวกเขาถึงแข็งแกร่งขนาดนี้เป้ยเป้ยปรากฏตัวอีกครั้งตรงจุดที่เคยมีเสาสีทองอยู่ใบหน้าของเขาดูซีดเซียวแต่เขายืนตัวตรงไม่ว่าจะเป็นเพราะการหายใจที่ถี่กระชั้นหรือเพราะผิวที่ไม่ค่อยดีของเขาสายตาที่แน่วแน่ของเขาก็ไม่สามารถลดทอนได้เลยเขาชนะแล้วเขาชนะอีกครั้งแล้ว2ครั้งและเขาก็สังหารไป2คนทุกคนในกลุ่มผู้ชมต่างก็เชียร์เขาทำลายปีศาจนี่คือความสามารถในการทำลายปีศาจประเภทแสงของเขาแม้ว่าจักรพรรดิวิญญาณทุกคนจะสามารถใช้ทักษะวิญญาณที่5และ6ได้แต่มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถใช้พลังได้มากเท่าเป้ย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 ยืนเงียบๆเขาต้องใช้เวลาสักพักเพื่อหายใจให้เป็นปกติอีกครั้งเขายกมือขวาช้าๆและชี้ไปทางที่นั่งรอของสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เขายื่นนิ้วชี้ตรงไปที่ถังหยาซึ่งนั่งอยู่ด้านหน้าที่พักนางดูร้อนรนและลุกขึ้นยืนและมองเป้ยเป้ยอย่างเย็นชาขณะที่นางสวมหมวกคลุมศีรษะสายตาคมกริบของนางก็มองไปยังเป้ยเป้ยที่อยู่ห่างจากนางด้วยเกราะป้องกันวิญญาณรอบคัดเลือกส่วนบุคคลรอบ2ชัยชนะของสำนักถังเมื่อเขาพูดคำเหล่านี้แม้แต่เจิ้งจ้านก็ยังตกตะลึง 2-0 ใครจะคิดว่าสำนักถังจะเป็นผู้นำเป้ยเป้ยสูดลมหายใจและลดแขนลงเขาหันหลังและเดินไปยังใจกลางลานประลองอย่างไร้ความรู้สึกเขาค่อยๆเดินไปที่ราชธินานามพรหมยุทธ์ไร้พ่ายและหยิบขวดนมของเขาออกมาอีกครั้งขณะที่เขายืนอยู่ที่นั่นค่อยๆเติมพลังวิญญาณของเขา ถังหยาหันกลับมามองที่โซนรอ ความตกใจจากดวงตาของราชธินานามพรหมยุทธ์เสือแมงป่องจางเผิงก็หายไป มันค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความกลัว ขณะที่เป้ยเป้ยปลดปล่อยเขตแดนจักรพรรดิมังกร สถานสะเทือน ราวกับว่าเขากลับไปยังวินาทีที่ราชธินานามพรหมยุทธ์เทพมังกรมู่เอินใช้กระบวนท่าอันทรงพลังเพื่อสะกดข่มเขา นี่คือสาเหตุที่ทำให้เขาหวาดกลัว ทักษะของราชธินานามพรหมยุทธ์เทพมังกรยังคงสืบทอดต่อกันมา โชคดีที่ไอ้สารเลวนี่ยังเด็กอยู่ ในขณะนี้แสงเย็นวาบในดวงตาของจางเผิง เขาพยักหน้าอย่างมีความหมายไปที่ถังหยา ถังหยาพยักหน้าบนลูกบอลของเท้าของเธอ เธอยืนขึ้นโดยหันหลังให้กับเวที จากนั้นร่างกายที่เพรียวบางของเธอก็ตีลังกากลางอากาศ และเธอก็ขึ้นไปบนเวทีอย่างสบาย ในเวลาเดียวกัน เธอถอดผ้าคลุมหน้าออก ฝูงชนที่ส่งเสียงเชียร์ก็เงียบลงทันที พวกเขาทั้งหมดตกตะลึงกับสิ่งที่พวกเขาเห็น ถังหยาเดินไปที่สนามประลอง ในสายตาของฝูงชน พวกเขากำลังคาดหวังว่าจะมีคนที่น่ากลัวจากสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ อย่างไรก็ตาม คนที่ยืนอยู่ต่อหน้าพวกเขา ในตอนนี้คือหญิงสาวที่สวยงาม ที่น่าทึ่ง ดวงตาสีน้ำเงินเข้ม และผิวขาวหยก เมื่อเทียบกับไม่กี่ปีที่ผ่านมา ถังหยาเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เธอสูงขึ้น และเป็นผู้หญิงมากขึ้น ตอนนี้เธอดูเหมือนเด็กวัยรุ่น ใบหน้าที่สวยงามของเธอเย็นเยือก ขณะที่เธอเดินไปหาเป้ยเป้ยขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ EP หน้าครับ